เป็นคนที่มีจินตนาการเหนือชาวบ้าน หลายคนบอกสมัยก่อนรองเท้าบาสต้องเป็นรองเท้าที่เรียกว่า ไหนดูซิ อันนี้หุ้มข้อไหม หุ้มไหม ข้อสูงไหม แต่รองเท้าฟุตบอลเนี่ย ดูนะฮะ อันนี้หุ้มข้อ คือปกติเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาคนเห็นรองเท้าบาสเกตบอลก็ต้องบอกว่าต้องเป็นรองเท้าหุ้มข้อ แต่โกเบบอกว่าไม่จริง เพราะว่าโกเบไปดูการแข่งขันฟุตซอลแล้วก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการบิดของข้อเท้าในกีฬาฟุตซอลเนี่ยมากกว่าบาส ถ้าเขาสามารถใส่รองเท้าที่ไม่หุ้มได้ รองเท้าบาสก็น่าจะทำได้ ฉะนั้นวิธีการคิดที่ไม่อยู่กับที่ของเขาเนี่ยถือว่าเป็นช็อตเด็ดการยิง 81 แต้ม blah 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 อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ตอนนี้หลังจากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์นะครับ ทีมจะสร้างรูปปั้นให้เขาถึง 3 1 ก็คือใส่เบอร์ 8 2 คือใส่เบอร์ 24 3 ก็คืออยู่กับลูกสาวที่จากไปพร้อมกับเขา แต่เรื่องเหล่านี้เราอาจจะเอื้อมไม่ถึง เขาอาจจะมีวินัย discipline เกิน แต่มีสิ่งหนึ่งครับ ที่ผู้นำหลายคนมักจะพลาด มีสิ่งหนึ่งที่มักจะทำให้ซูเปอร์สตาร์เป็นที่รังเกียจของเพื่อนร่วมทีมและหลายคนที่พบเห็น ฟิลแจ็กสันครับ ซึ่งเป็นสุดยอดโค้ชที่เคยโค้ชทั้งไมเคิลจอร์แดนที่เคยโค้ชทั้งโกเบ Bryant บอกว่า โอเค ไอความเก่งทุกคนก็รู้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่โกเบได้ใจโค้ชฟิลแจ็กสันที่สุด คือสิ่งที่ใครๆก็สามารถทำได้แชมป์จัดไป โกเบ Bryant เป็นแชมป์ NBA 5 times มากสุดอันดับที่ 6 เป็นรองไมเคิลจอร์แดนตำนานกระทิงชิคาโกอยู่ 1 แต่ก็ยังมีนักบาสเกตบอลอีกถึง 9 คนที่ได้มากกว่า MJ และที่ได้มากสุดก็คือบิล รัสเซลที่ได้ถึง 11 แชมป์แต่ช็อตเด็ดสุดของโกเบไม่ใช่ความเก่งที่เราเห็นกันจนชินนะ แต่ฟิลแจ็กสันโค้ชที่เคยคุมทั้งจอร์แดนและโกเบเล่าว่า ผมประทับใจแล้วก็ภูมิใจในตัวของโกเบมากที่สุดในวันที่ทีมเพิ่งได้แชมป์แล้วก็ถูกเชิญไปออกรายการ วันนั้นพิธีกรพยายามจะล้อเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งของโกเบที่ชื่อว่าแอดัม มอริสันครับ ว่านี่คือช็อตเด็ดของเพื่อนโคบี้เฮอยู่ข้างสนามเล่นก็ไม่ได้เล่น ขนาดเสื้อทีมก็ยังไม่ได้ใส่ มีดีแค่นั่งตรงม้านั่งสนามแต่งตัวดีเชียวนะ เฮ้ย นี่มันเชียร์ลีดเดอร์หรือ player วะ ไอ้เจ้านี่มันมีส่วนร่วมอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ในสตูดิโอนี่ขำกระจายอะแต่แทนที่โกเบจะขำหรือว่าล้อต่อ เขากลับตอบว่า <laughs> ดูตื้นๆก็แอบขำนะ แต่เขาเล่นได้นะ เล่นดีด้วย แค่พวกคุณไม่มีโอกาสเห็น การที่เขาขยันซ้อมเท่าพวกเราทุกคนและยอมเสียสละเป็นผู้เล่นสำรอง ไม่ได้หมายความว่าคุณค่าความเป็นคนของเขาเป็นรองคนดังนะ เขามีส่วนร่วมกับแชมป์ที่เราได้ไม่น้อยกว่าคนที่ลงไปเล่น
Yeah. Well, that's the sort of thing people don't know.
คนหน้าตาดีโดยธรรมชาติจะไม่ไปไล่บูลลี่ไปล้อหน้าตาคนอื่น คนที่เก่งมีแต่จะช่วยอุ้มช่วยชูคนที่ด้อยกว่า คุณไม่มีวันโดนล้อ ไม่มีวันโดนวิจารณ์จากคนที่ดีกว่า และก็เก่งกว่าคุณ เพราะคนเหล่านั้นสนแค่ตัวเอง เขารู้ครับว่าพูดมากข้าวไม่สุก